Stop. When he's doing that, you can go directly.
วันนี้นะคะเรากำลังจะไปโรงพยาบาล สุขุมวิทกันค่ะ มีงานที่โรงพยาบาลสุขุมวิทน่าจะแผนกผิวหนัง ไม่แน่ใจว่าทั้งโรงพยาบาลหรือว่าเฉพาะแผนกผิวหนัง เขามีการเซ็นสัญญากับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ มีความร่วมมือกันอะไรอย่างนี้ แล้วก็อย่างที่ทุกคนทราบว่าพี่แอนคือชอบเรื่องการแพทย์ แล้วก็เรื่องความสวยความงามการแพทย์อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เลย ไปร่วมงานนะคะ บังเอิญว่าขับรถไปด้วยแล้วกันเดี๋ยวเราไปสาย ก็คือว่าที่ได้ไปร่วมเพราะว่าพี่นายรู้จักกับพี่ที่เป็นผอ.ของโรงพยาบาลสุขุมวิทนะคะ พี่เขาชวนแบบว่า ให้ไป อะไรประมาณนี้ก็เลยมีโอกาสได้ไป ก็เดี๋ยว เราไปไม่แน่ใจว่างานจะเป็นยังไงน่าจะเป็นการประชุมที่แบบ ทางการอะไรเงี้ยเป็น น่าจะแบบเป็นการแถลงข่าวอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าแบบประมาณไหนแล้วแบบจะถ่ายอะไรมาให้ทุกคนดูได้บ้างนะคะ ก็ เดี๋ยวลองดูมาอัปเดตใหม่ รีบเดินมาค่ะ เพราะว่าบ่ายโมงแล้ว และเราก็มาถึงบ่ายโมงพอดี เราจะไปที่ห้องประชุมชั้น 5A นะคะ
โรคผื่นภูมิแพ้โรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังชนิดหนึ่ง พบได้ประมาณ 2-3% ของประชากร
กลุ่มมอยเจอไรเซอร์สำหรับคนผิวแห้งเนี่ย อาจจะต้องประกอบไปด้วยหลาย ๆ องค์ประกอบนะครับที่
อันนี้ห้องเลเซอร์เหรอคะพี่น้ำ
ใช่ อันนี้ห้องเลเซอร์ ใช่ แต่จริงๆพอทำเลเซอร์ก็ต้องปิดกระจกอะไรเงี้ย ซึ่งห้องแบบเนี้ยค่ะก็คือเราจะเหมือนกับว่าทำอะไรเบาๆ อย่างเช่นฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าให้พวกไอ
วันนี้นะคะทุกคนตีหนึ่งกว่า ประเด็นคือนอนไปตั้งแต่ตอน5 ทุ่มกว่าแล้ว คราวนี้ เจ้าน้องแมวเล่นกันเสียงดังมาก สุดท้ายตื่นแล้วก็ ตอนนี้ตี 1กว่า นอนไม่หลับ ก็เลยจะลุกขึ้นมาอ่านหนังสือ อ่านจนกว่าจะง่วง แล้วก็ ค่อย นอนอีกรอบหนึ่งค่ะ หนังสือที่อ่านอยู่ช่วงนี้นะคะ เพิ่งซื้อมาได้1วัน คืออันนี้ Think Grow Rich คิดแล้วรวยของนโปเลียนฮิล เป็นหนังสือแบบ super bestseller อันนี้พิมพ์ครั้งที่ 24 แล้วเฉพาะภาษาไทย เป็นหนังสือแบบแนวพัฒนาตัวเองค่ะ ช่วงนี้ก็อ่านหนังสือพัฒนาตัวเองเยอะ นอกจากอาหารเสริม นอกจากหนังสืออาหารเสริมสุขภาพอะไรอย่างนี้ก็ พยายามพัฒนาตัวตนข้างในของตัวเอง ความคิดต่างๆ แต่ก่อนเคยคิดว่าแบบ ไม่เห็นอยากรวยเลย ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไร แค่แบบมีพอมีพอใช้ มีประมาณหนึ่งก็โอเคแล้วอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้คิดใหม่ละ อยากรวย อยากแบบว่า อยากมีเยอะพอที่จะแบ่งปันคนอื่น แล้วก็ทำอะไรที่อยากทำมากมายค่ะ แล้วก็อยากบอกว่า ชุดนอนเสื้อที่ใส่นอนนี่คือแบบ ไม่ค่อยเหมาะกับการนอนเท่าไหร่เลย สีแบบว่าเห็นแล้วนอนหลับไม่สนิทเลย <laughs> แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือตอนนี้นะคะ กลับมานอนคอนโดเก่า เพราะว่า รถ ต้องเอาเข้าศูนย์เป็นเวลา 10 วัน คือแบบซ่อมหลายจุดมากอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เลย 10 วันนานนิดนึง ซ่อมในที่นี้เพราะว่ารถ ชนมา 3 แผล ในเวลาประมาณ 1 เดือนค่ะ ก็เลยแบบ โอ้ 3 แผลแล้วเยอะกว่านี้ไม่ไหว ก็เลยแบบส่งซ่อมเข้าศูนย์ไปเลย ใช้เวลา 10 วัน นั่นเอง ก็เลยกลับมานอนที่คอนโดเก่า เพราะว่า location คือสะดวกสบายกว่าในการทำ สิ่งต่างๆในชีวิตนะคะ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้รถมันเดินก็ได้รถไฟฟ้าก็ได้ แต่ว่าที่ใหม่ที่ย้ายไปคือต้องขับรถอย่างเดียว เดินไปลำบากมาก คือแบบ ลำบากอะค่ะ อะไรอย่างนี้ก็เลยกลับมาที่เขาประมาณนั้น โอเค อ่านหนังสือไป จนกว่าจะง่วงแล้วกันเนาะ ระหว่างถ่ายคลิปเมื่อกี้นะคะ จมูกหน้าไปกระแทกประตูกระจกค่ะ แบบว่าลืมไปว่าตัวเองปิดประตูกระจก ห้องครัวอันนี้ไว้ แล้วก็เดินไปด้วยความเคยชิน แล้วจมูกก็คือจมูกปากหน้ากระแทกบึ้งเต็มๆเลยค่ะ แล้วก็ เป็นสภาพนี้ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนี่คือเลือดมันแห้งแล้วนะคะ ประคบมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว จมูกโด่งขึ้นเลยบวมใช่ก็คิดว่าน่าจะไม่ได้แบบกระดูกแตกหรืออะไร แต่ว่าต้องถ่าย รีวิวต่อนะคะ สู้ๆ อาหารเย็นวันนี้นะคะ ปลาอินทรีทอดแล้วก็เป็นพริกปาปริก้า อันนี้แม่ทำให้ค่ะ อย่างเดียวแค่นี้ก็คิดว่าน่าจะอิ่มแล้ว เพราะว่าเยอะมากอยู่นะคะอันนี้ คำไป อร่อยมาก อร่อยมากเลย ตอนนี้ 2 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ หิวมาก มีเรื่องงานอัปเดตทุกคนว่า เดี๋ยวกระดาษซับมัน Gentluca พี่แนนจะกลับเข้าไปขายในมัตสึโมโตคิโยชิแล้วนะคะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวเข้าแล้วจะบอกอัปเดตทุกคนอีกทีนึงนะคะ นอกจากมัตสึโมโตคิโยชิแล้วก็มี All About You นะคะ ร้าน Clean Beauty มีทั้งหมด 24 สาขา หลายๆคนแบบใครที่อยู่ในกรุงเทพก็น่าจะรู้จัก เขามีเว็บไซต์ด้วย ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแบบ เดี๋ยวรอให้พี่แนนเข้าไปแขวนขายในร้านก่อนพี่แนนจะอัปเดตอีกทีนึง แต่ณตอนนี้คือค่อนข้างใกล้เคียง confirm ค่ะ คือคุยแล้วแบบโอเค ทั้งสองฝ่ายอะไรอย่างงี้ค่ะ ดีใจมาก ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งแบบในการขยาย เพราะพี่แนนมีสินค้าอยู่ตัวเดียวนะตอนนี้นะคะ เปิด Netflix ดีกว่า พูดเยอะแหละ พูดเยอะตอนทานข้าวแบบเคี้ยวแล้วพูดเนี่ยทำให้ท้องอืดนะคะ เพราะลมมันเข้าอันนี้เรื่องจริง จริงๆระวังด้วยนะคะ เนี่ยเวลาพูด พี่แนน ห้ามพูดห้ามพูด ตื่นมาอย่างแรก เราจะ ทานอาหารเสริมก่อนนะคะ หลายๆคนอาจจะแบบ เอ๊ะ อาหารเสริมอะไร ทำไมพี่แนนไม่บอก เพราะว่ามันเป็นของตัวเองค่ะ พี่แนนทดลองอยู่ค่ะ ต่อไปเราล้างหน้าไม่ได้ค่ะ เราจะเช็ดหน้าเอา ใช้น้ำเกลือ น้ำเกลือ นี่ที่เมื่อวานเราไปซื้อมาที่ซูเปอร์กันนะคะ นี่ พี่แนนก็จะใช้สำลี ผมแห้งแล้วเราก็จะมานั่ง สะสางงานเพิ่มเติมนะคะ พัดลมเสียงดังนิดนึงนะคะ นี่คือพัดลมไดสัน อันนี้ เสียงน้องเขาจะดังค่ะ ดังแบบนี้เลย โต๊ะรกเหมือนเดิม แล้ววันเสาร์นี้พี่แอนก็มี เรียน Le Cordonbleu เสาร์นี้แล้วก็เสาร์หน้าก็คือจบแล้วค่ะ สำหรับคอร์ส Basic Cuisine นะคะ วันเสาร์นี้มีทำ Apple Tart เดี๋ยวเอารูปให้ทุกคนดู น่ากินมาก Apple Tart กับ crème brûlée crème brûlée crème brûlée อร่อยมาก แล้วพอทำเสร็จพี่แนนก็ต้องสอบข้อเขียนดังนั้น เดี๋ยวเคลียร์งานนิดนึงแล้วเราก็ต้อง อ่านสักหน่อย เดี๋ยวจะทำข้อสอบไม่ได้นะคะ ยิ่งแบบจำไม่ค่อยได้อยู่ด้วย วันนี้ 77 ได้รับออเดอร์กระดาษซับมัน Gentluca จากทุกคนจากคุณลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกคนเยอะมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ This knife, small handy knife, fine chopping preparation of vegetable fruits, the fish fillet, chef knife, bread knife.